You're watching นานาติดตัง Rap God on Street และตอนนี้คุณอยู่กับ Rap God on Street No beat No excuse No rules นะฮะ ไม่มีบีทไม่มีกฎ ไม่มีกติกา ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่ต้องดูแล้วเว้ยเหี้ยเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นยังยวนก่อนยวนก่อนนะฮะ วันนี้เนี่ยขอเตือนน้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะฮะ เราจะมีคำหยาบคายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงแล้วกัน อย่าเอาไปด่าเพื่อน อย่าเอาไปอะไร ใช้ด่าพ่อด่าแม่อย่างเดียวนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ร้าน วี เอ ซี ครับผม ซึ่ง วี เอ ซี เนี่ยให้เสื้อผ้าดีๆแบบนี้มาใส่นะฮะ ใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถไปหาแบบนี้มาใส่ได้เลยนะ เสื้อผ้าเขาเฟี้ยวจริง อ่ะ มาดูกันก่อนฮะว่าวันนี้ใครเจอใครครับ นี่ฮะ ฉลากอยู่ในมือผมแล้ว อยู่ในรองเท้าคู่นี้ มา ผมจับคนแรกนะ คนต่อไปจับต่อ เข้าใจกติกานะฮะ มา วาบ คนแรกครับผม ฟึบ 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 Mutant Ply ครับผม อ่า Mutant Ply จับฉลาก คุณต้องเจอกับ เจอใครฮะ ปั๊บ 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 Deli freeda ครับผม อ่า และคู่แรกในวันนี้นะฮะ Mutant Ply เจอกับ Deli freeda จะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันครับ และคู่แรกของเราครับ Mutant Ply กับ Deli freeda ฮะ มาตรงนี้นะฮะ มาตรงนี้เลยฮะ พูดเลยว่าแรปเปอร์สองท่านนี้เนี่ยเป็นหน้าใหม่สัสๆนะฮะ คือไม่มีใครเคยเห็นเขามาก่อน อ่ะสองคนนี้ปกติทำอะไรกันอยู่
ปกติเรียนครับ
เรียนอยู่ไหนฮะ
เรียนอยู่ ไอ ซี ที ศิลปากรฮะ
อันนี้ฮะ
เรียนครับ
เรียนที่ไหนฮะ
เรียนสื่อสารมวลชนที่รามคำแหงครับ
โอ้โห แต่ละคนทุกคนตอนนี้งงนะฮะว่าสองคนนี้แม่งเป็นใคร กูก็งงเหมือนกันครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาบอกว่า skill การแรปของคนนี้เนี่ยใช้ได้เลยเพราะปกตินั่นแรปกันอยู่แล้ว
ไม่ครับปกติถนัดกินเหล้าฮะ
ครับ มึงไปเล่นตรงนู้นนะเฮีย <laughs> โอเค กติกาเหมือนเดิมฮะ เป่ายิงฉุบเลย ใครชนะเลือกเลยว่าจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง แล้วก็ออกนะ ไป เวลามึงเป่ายิงฉุบมึงจะกางอย่างนี้ไว้ทำเฮียอะไรอ่ะ คนเขาก็รู้หมดดิ ไอ้เฮีย นี่มึงไม่ค้านหรือมึงก็เสพนะเนี่ยดูทรงเนี่ย อ่ะโอเค คุณชนะเมื่อกี้ เอ้ยใครชนะ แพ้ฮะ คุณชนะคุณจะเริ่มก่อนเริ่มหลังฮะ เริ่มก่อนนะฮะ โอเค Mutant Ply พร้อมแล้วเอาเลยฮะ
อ้าวโอเคครับวันนี้ ผมมาเจอกับน้องผมที่เขาเรียกกันว่า Deli freeda ผมบอกเลยเดี๋ยวมึงอ่ะได้ตายแบบอนาถากูขอเรียกมึงสั้นๆว่าเดลีแล้วกันอ้าวเดลีมึงหน้าตาสติไม่ดีกูว่ามึงต้องเกิดมาจากช่องคลอดที่เรียกว่าเหม็นกลิ่นฮีมึงต้องเกิดมาจากอิสตรีที่เขาเรียกว่าโสเพณีมึงเจอกับกูอ่ะมึงไม่ตายดี กูอ่ะโตมาอย่างเมาคีแม่มาป่ากูเลี้ยงมาให้กูอ่ะ เป็นคนดี แล้วมึงอ่ะ ไม่ได้จะรู้จักกูฟรีๆเดี๋ยววันเนี้ยกูจะสั่งสอนให้มึงอ่ะไปตายแบบซี
อ่า เฮ้ยได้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 ถือว่าได้อยู่ มีเจสระอีเออได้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 โอเค Deli freeda ราวแรกเขาไปแล้วตาคุณนะฮะพร้อมแล้วเอาเลยฮะ
โยโยโยไอ้หนุ่มผมยาวเย็ดแค่กูขอให้มึงเนี่ยเลิกแรปและกลับบ้านไปชักว่าวอ่าเย็ดแค่ อ่า <coughs> ขอโทษทีสัตว์ skill แรปของมึงเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยกากสัตว์เสือกจะมาเทียบชั้นดีกรีไอ้เหี้ยอาหารของมึงอ่ะมันไม่ใช่ข้าวแต่มันเป็นเพชรดีกรี
เออ
เออ เย็ดแค่ขอโทษทีสัตว์มึงเจอกับกูวันเนี่ยมึงเศร้าแน่ไอ้เหี้ยกูว่ามึงอ่ะเลิกแรปกลับบ้านไปทำกับข้าวกับคุณแม่
เออ
เย้ เย็ดแค่ขอโทษทีว่ะไอสัตว์ถ้าเกิดเปรียบเหมือนบอลเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอะเวียดนามแต่กูนั่นช้างไทยไอสัตว์อยากจะให้มึงรู้ว่าไผเป็นไผ อ่าเย็ดแค่ขอโทษทีว่ะไอสัตว์วันนี้ไอ้เหี้ยกูแม่งมาแบบ street ไอ้เหี้ยเนี่ยไอสัตว์มองหน้ากูเดี๋ยวต้องเจอส้นตีนทีว่ะไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยไม่อยากจะเชื่อ ดูทรงมึงไม่น่าเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ยทำไมเวลาแรปเสียงแม่งแบบโคตร project อ่ะเฮ้ยดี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 โอเคครับ Mutant Pride ราวสองโอกาสสุดท้ายมาฮะ
ไอ้เหี้ย กูบอกเลยที่มึงพูดกับกูอาจดูไม่ดีเพราะว่ากูไปเย็ดแม่มึงที่สวนลุมแบบฟรีๆมึงควรจะเรียกกูว่าบุพการีมึงมาพูดอย่างเงี้ยมึงไม่รู้จักกูซะแล้วสิ กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร กูไม่รู้มึงมาจากไหนแต่ที่มึงมาตรงเนี้ยมึงมาได้แบบตายตายแล้วมึงจะได้รู้อะว่ามึงอะเหมือนควายมึงมาเล็บมาแลบแบบสมัยก่อนที่เขาเรียกกันว่าว่าแบบ ยุค
เอาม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 าต่อต่อต่อ
เฮียเฮีย เมื่อกี้กูจะด่ามึงด่ามึงให้ฟังให้ดังดังมึงจะได้รู้จักคำว่าคนที่มันเป็นสังคังแล้วมึงจะรู้ว่า
เรียกฟังแล้วคันทำ
เฮีย โอเค
ไอ้สบายสบายสบาย
มึงอาจจะดูว่ากูผมยาวอาจจะไม่เหมาะกับเราที่เป็นแรปเปอร์แต่กูจะบอกเลยว่าสมองกูเขาเรียกว่าเป็น hyper ที่เวลาคิดออกมาแล้วมันเหมือนมอเตอร์จะทำให้มึงรู้สึกว่ากูแม่งโคตร over แต่กูอยากจะบอกมึงอะ หน้าตี๋ๆแบบมึงเขาเรียกกุ้ง lobster ที่แบบ ที่กูแดกทุกวัน แดกเป็นประจำและทำให้กูสุขภาพแข็งแรงแต่กูจะบอกเลยว่าทุกครั้งที่กูเจอแม่มึงอะ กูบอกเลยกูแอบเย็ดแบบท่าตะแคง
ไอ้เหี้ย ยัดโด ต่อไปนี้กูจะด่าเพื่อนกูว่าไอ้หน้ากุ้ง lobster ไอ้เหี้ย โอเคเฮ้ยวีดว่ะชอบชอบมาเดลีฟีดาตาคุณสุดท้ายมาฮะ
โย่ไอ้เหี้ยที่มึงแรปแบบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าโชว์โง่ใครๆเขาก็รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยควยแม่งเล็กเท่าปอกปีโป้ เย็นเคกูเห็นหน้ามึงแล้วไอ้เหี้ยขนลุกทุกทีสงสัยพ่อแม่งได้กับอุทัยเทวี อืมเยอะไอ้สัตว์เย็นเคขอโทษทีไหวเหี้ยที่มึงพูดเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันเพ้อเจ้อมึงมันเป็นแค่เหยื่อแต่กูเนี่ยเฟรดดี้ครูเกอร์ อืม อ่าไอสัตว์อย่ามาทำหน้าส้นตีนใส่เย็ดแค่แต่กูก็ใส่หนักต่อยมึงหลับเย็ดแม่หุกหมัดซ้ายไอ้เชี่ยแล้วมึงลงไปกองไอสัตว์กูเดลีเชี่ยไม่ต้องคิดหรอกแล้วมึงไม่ต้องถามขอโทษทีใครก็ได้เรียกปอเต็กตึงเข้ามาหามแม่ง เย็ดแค่อ่าขอโทษทีไว้เฮียที่มึงแรปมาเมื่อกี้แม่งเหมือนฆ่าตัวเองที่วันเนี้ยมึงใส่ชุดดำมาไอ้เฮียสงสัยแม่งใส่มาไว้อะไรงานศพตัวแม่งเอง
ไอ้เหี้ย โอเคครับโอเคฮะหรือมีอีกหรือไม่มีอีก มึงเป็นเพื่อนกันนะมึงมึงใส่กันเหมือนแบบคืนนี้ไม่ได้แดกเหล้ากันต่อแล้วกูว่านะคืนนี้กะแบบ เอาเอาเกียรติกันน่ะมึงเอาเหมือนเอาเกียรติกันน่ะโอเคถือว่าโอเคเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อทำไมจู่ๆเก่งกันขนาดนี้ อ่ะโอเคฮะเรามีอะไรให้แปลกใจเสมอครับผมและนี่คือ Rap God on Street นะฮะใครที่ชอบ Mutant Pry นะฮะหรือชอบ Deli Freeda มาคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่แน่นะฮะคอมเมนต์ของคุณอาจจะทำให้เขาได้รับสิทธิ์ Golden Pass ในการไปแข่ง Rap God ปีหน้านะครับผมอ่ะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด follow Instagram ของเรากันด้วยนะฮะที่ข้างล่างนี้งั้นตอนนี้ฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าอาทิตย์หน้าใครเจอใครครับ
Helicopter.